ใครกำลังว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน สิบดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม Strength นะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน สามถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีสิงห์ ราศีกันนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณเนาะ เป็นคนที่มีกำลังใจที่ดีนะคะ เป็นคนที่รับมือกับปัญหาอุปสรรคความท้อแท้สิ้นหวัง ความกลัวความวิตกกังวลวาวุ่นใจในตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ มีความนิ่ง มีความเงียบ มีสติ มีสมาธิดีมากนะคะ ในพลังงานของคุณเนาะ เพราะว่า มีทั้งความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง ความเสียใจนะคะ ว้าวุ่นกังวลใจ มีความเครียด มีความกลัวนะคะ ที่ขึ้นมาในความรู้สึกส่วนลึกของคุณเนาะ แต่ว่าก็พยายามที่จะรับมือนะคะ แล้วก็สู้ต่อ นิ่งๆเงียบๆ ให้เวลาตัวเองตั้งสตินะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะ มีความหวัง มีกำลังใจ หรืออาจจะ พบปะเพื่อนฝูงเข้าสังคมนะคะ เพื่อผ่อนคลายความเครียดของตัวเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่กำลังว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่กำลังว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับคุณ เขาจะเป็นใคร คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลม แปดดาบพลังงานของคนธาตุลม แล้วก็แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา พลังงานของเขาก็ค่อนข้างชัดนะคะ ว่าน่าจะเป็นคนที่ มีประเด็นกับคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นกังวลใจอยู่ในตอนนี้ พลังงานของการปล่อยเวลานะคะ เพราะว่าหาทางออกไม่ได้ จมอยู่กับปัญหา จมอยู่กับความเครียด ความว้าวุ่นกังวลใจ ไม่หลุดพ้นนะคะ ไม่ มูฟออน นะคะ ไปไหนไม่ได้ ความคิดก็ไปไม่ได้ ความรู้สึกก็ไปไม่ได้ ยังคงนิ่ง ยังคงเงียบ หาทางออกไม่ได้นะคะ ในใจก็หวั่นไหว ในใจก็ว้าวุ่น ทบทวนตัวเองนะคะ ในใจอย่ามีความอ่อนไหว แต่ว่าอีโก้ทิฐิที่แสดงออกมานะคะ ความเด็ดขาด ความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ หัวแข็งปากแข็ง แต่ว่าใจอ่อนนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับคุณ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่ารักอยู่นั่นเองนะคะ ควีนถือเหรียญ เพราะว่าคุณคือความสุข คุณคือ The Sun ในใจเขา ความสุขความสมหวัง ความร่าเริง ความสดใส คือความสุขในชีวิตของเขา คือคนที่เขารักนะคะ คือเป้าหมายในชีวิตของเขา แต่ว่าเขาทำผิดพลาดไป เขาสูญเสียความรัก เขาสูญเสียคนที่เขารัก The Tower นะคะ เป็นการจบสิ้น เป็นการแตกสลาย เป็นการทะเลาะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะโมโหเกินไปนะคะ ใช้อารมณ์กับคุณเกินไป หรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันร้ายแรงพอสมควรนะคะ จนทำให้มีการนิ่งเงียบนะคะ เป็นปัญหา เป็นอุปสรรคระหว่างกัน คุณก็มีสิบดาบ มี The Moon นะคะ ทั้งเครียด ทั้งเจ็บ ทั้งว้าวุ่นกังวลใจ เขาเองก็จมอยู่กับสิ่งที่ไม่เข้าใจกันตอนนี้นะคะ ยังหาทางออกไม่ได้ด้วยนะคะ ว่าจะทำยังไง สองดาบนะคะ ปิดกั้น ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยนะคะ หยุดการติดต่อ หยุดการเจรจา หยุดการเจอหน้า ไม่พบ ไม่คุย ไม่พูดกันแล้วนะคะ ความเด็ดขาดของคุณนะคะทำให้เขากังวลใจมากๆ กังวลใจว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม คุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ บุคลิกของคุณนะคะ คุณก็อยู่ได้ คุณข่มใจตัวเองได้นะคะ เขาไม่สามารถจะคาดเดาความรู้สึกส่วนลึกของคุณได้ว่าคุณเก็บกดอะไรไว้ เพราะว่าบุคลิกภายนอกนะคะ The Hermit เนาะ เหมือนมีความสุขดีใช้ชีวิตแต่ละวันไปปกติมากๆนะคะ มีแรงที่จะทำอะไรอยู่ หน้าตาก็ไม่ได้เปื้อนน้ำตานะคะ มีรอยยิ้ม มีกำลังใจที่ดีนะคะ พบเจอเพื่อนฝูง พบปะเพื่อนฝูงนะคะ หากว่ามีคนใกล้ตัวที่รู้จักกัน พอสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณก็ยิ้มแย้มแจ่มใส คุณอารมณ์ดีนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องราวอะไรเลยที่เกี่ยวกับเขา เพราะพลังงานของ The Hermit นะคะ เป็นคนที่เยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ ไม่เล่า ไม่เล่า ไม่พูดนะคะ ไม่เอาความลับหรือว่าความรู้สึกของตัวเองไปบอกให้กับใครนะคะ ดังนั้นหากว่ามีคนใกล้ตัวคนรอบตัวที่รู้จักกันถึงถามเรื่องราวของคุณหรือว่าตามส่องเรื่องราวของคุณยังไงก็ไม่เห็นว่าคุณเจ็บปวดเสียใจหรือว่าเหงาหรือว่าท้อแท้ขนาดไหน จะได้เห็นแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ความสดใสความร่าเริงของคุณนั่นเองนะคะ นอกจากเขาจะคาดเดาคุณไม่ได้นะคะ ความเด็ดขาดที่มีในตัวคุณนะคะ แล้วก็ความรักที่ยังคงมีให้กับคุณนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว้าวุ่นกังวลใจ ในความเครียด ในความรัก ในความไม่เข้าใจ ในการไม่ได้พูด ไม่ได้คุยนะคะ อยากกลับมาหาคุณนะคะ อยากทักหาคุณ แต่ก็ไม่กล้า หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อจะหาทางออกได้จากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ เขาก็เลยมีแต่ความว้าวุ่นกังวลใจเกี่ยวกับคุณนะคะ